สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนอรุณอมรินทร์ซึ่งเป็นทางแยกนะครับ ระหว่างถนนอรุณอมรินทร์กับถนนสมเด็จเจ้าพระยา แล้วก็มีถนนประชาธิปกนะครับ มาตัดผ่าน คลิปนี้ก็จะพามาดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกเรามากันที่สถานีสะพานพุทธ ซึ่งเป็นสถานีใต้ดิน แนวก่อสร้างก็จะกั้นบริเวณเกาะกลาง ตั้งแต่ช่วงทางแยกถนนอรุณอมรินทร์จนไปถึงบริเวณแถวสี่แยกบ้านแขกถนนอิสรภาพ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกในสัญญาที่ 3 ก็คือช่วงผ่านฟ้ามาจนถึงสะพานพุทธ มีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงจราจรบนถนนประชาธิปกฝั่งขาออก 3 ช่องทาง ตั้งแต่บริเวณห้างส่วนจำกัดสุมิตรพานิชถึงแยกบ้านแขก เพื่องานขุดเจาะสำรวจสาธารณูปโภคใต้ดินและการทำผนังกั้นดินสถานีสะพานพุทธ ระหว่างวันที่ 30 มีนาคมจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 โดยการปิดเบี่ยงจราจรนะครับ ก็มีรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 19.30 นะครับ ยาวไปเลยนะ จนถึง 15.00 น.ผู้ใช้ทางฝั่งขาออก ก็จะสามารถสัญจรได้ 2 ช่องทางนะครับ และในฝั่งขาเข้าก็จะสามารถสัญจรได้ 3 ช่องทาง ส่วนในช่วง 15 นาฬิกาจนไปถึง 19.30 น.ผู้ใช้ทางด้านฝั่งขาออก สามารถเบี่ยงใช้ช่องจราจรฝั่งขาเข้าทดแทนได้ 1 ช่องจราจร ก็มีผลทำให้ฝั่งขาออกก็จะสัญจรได้ 3 ช่อง แล้วฝั่งขาเข้านะครับ ที่เคยได้ 3 ช่องก็จะเหลือ 2 ช่องจราจร การปิดเบี่ยงจราจรเพื่อดำเนินงานดังกล่าวนะครับ อาจทำให้ผู้ใช้เส้นทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง และอาจจะมีเสียงดังรบกวนในวันเวลาดังกล่าว หากไม่มีความจำเป็นโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง และทางรฟม.นะครับ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย ก็เป็นข้อมูลจาก Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก สำหรับสถานีสะพานพุทธยอดฟ้านะครับตำแหน่งสถานีก็จะอยู่กลางถนนประชาธิปก ก็คือบริเวณเกาะกลาง ระหว่างถนนสมเด็จเจ้าพระยา ไปจนถึงถนนอิสรภาพหรือว่าแยกบ้านแขก สถานีสะพานพุทธยอดฟ้าก็เป็นสถานีแรกของฝั่งธนนะครับหลังจากลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว ก็มีทางขึ้นลงทั้งหมด4จุดด้วยกัน ทางขึ้นลงที่1จะอยู่ตรงบ้านพักอาศัยติดสะพานลอยข้ามถนนมีบันไดธรรมดากับบันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่2อาคารพาณิชย์ใกล้สี่แยกบ้านแขก และคลองวัดน้อยเก่าตรงนี้จะมีบันไดธรรมดาและบันไดเลื่อน แล้วก็ลิฟต์โดยสารนะครับให้บริการ ทางขึ้นลงที่3อยู่ตรงอาคารพาณิชย์ใกล้สี่แยกบ้านแขกก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์โดยสาร ในส่วนทางขึ้นลงที่4จะอยู่ตรงอาคารพาณิชย์ริมถนนประชาธิปกก็จะมีบันไดธรรมดาและก็บันไดเลื่อนนะครับให้บริการ สถานีสะพานพุทธยอดฟ้าก็สามารถจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีทองที่สถานีประชาธิปกได้ เมื่อผู้โดยสารต้องการจะเปลี่ยนขบวนนะครับจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปยังรถไฟฟ้าสายสีทอง ก็ต้องขึ้นมาอยู่ในระดับพื้นดินก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เดินในระดับพื้นดินนะครับไปยังสถานีประชาธิปกโดยจะมีหลังคาคุมนะครับในช่วงที่เราเดินไประหว่างเปลี่ยนขบวนรถนะครับจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปรถไฟฟ้าสายสีทอง ผมเดินถ่ายไปเรื่อยเลยตอนนี้ก็มาถึงแยกถนนอิสรภาพแล้วหรือว่าสี่แยกบ้านแขก เริ่มจะหิวแล้วตอนนี้ประมาณ เกือบๆจะ5 โมง เดี๋ยวผมแวะหาอะไรรองพื้นก่อนนะ ก่อนจะกลับบ้าน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็กดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ